เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัทคนไอทีที่รักทุกท่าน วันนี้ เอ่อถ้าจะไม่พูดเรื่องการบ้านการเมืองก็ดูว่าน่าจะ จะตกยุคไปหน่อย เพราะว่าอีกไม่กี่วันเขาก็จะมีขบวนการ เอ่อพิจารณากฎหมายปรองดอง แล้วก็เป็นที่นำมาของ พี่น้อง บางกลุ่มบางพวก แสดงความไม่พึงพอใจแล้วก็จะออกมาร่วมชุมนุมประท้วง เพื่อไม่ยอมรับกฎหมายปรองดอง ที่จริงก็อยาก อยากให้สติเตือนทั้งสองฝ่ายนะฝ่ายหนึ่งที่จะออกกฎหมายปรองดองก็อยากจะ จะถามกลับไปเหมือนกันว่าคุณมั่นใจได้อย่างไรว่าเมื่อกฎหมายปรองดองมันผ่านแล้วมันจะทำให้บ้านเมืองปรองดองกันได้จริงๆแล้วถ้ามันปรองดองกันไม่ได้แล้วใครจะรับผิดชอบ เมื่อออกกฎหมายมาแล้วเนี่ยมันมีมุมมองให้ฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะมองได้เหมือนกันว่ามันปรองดองเฉพาะพวกคุณหรือว่าปรองดองเฉพาะบุคคลที่กำลังอยู่ในคุกในตาราง แล้วคนที่ที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรก็คือคนที่ไม่ได้อยู่ในคุกในตารางเขาก็มองว่าออกกฎหมายมาเพื่อเฉพาะบุคคลหรือกลุ่มคน เหล่านี้แหละเป็นเหตุทำให้อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งไม่ไม่ไม่ มองเห็นและความไม่ชอบธรรมไม่ชอบมาพากลก็เลยแสดงความไม่เห็นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยผู้ที่ออกกฎหมายปรองดองหรือว่าผู้พิจารณากฎหมายปรองดองเนี่ยน่าจะ น่าจะพิจารณาให้ชัดเจนว่า สิ่งที่ทำเนี่ยมันสร้างความปรองดองได้จริงหรือเปล่าแล้วถ้ามันไม่มันไม่สามารถจะให้เกิดความปรองดองได้เนี่ย ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ นี่คือสิ่งที่ที่อยากจะถามเหมือนกัน แล้วก็หวังว่าท่านผู้รับชม รายการ ไอทีนี่ก็น่าจะมีพวกฝ่ายตรงข้ามคือพวกพวกฝ่ายรัฐบาลด้วยเหมือนกัน ก็อยากจะให้เป็นนำไปพิจารณาอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายที่คัดค้านกฎหมายปรองดอง เราก็ต้องตั้งธงเอาไว้ในใจก่อนว่าถ้ากฎหมายข้อนี้มันสามารถสร้างความปรองดองได้จริงเนี่ย เราท่านทั้งหลายก็คงจะต้อง ต้องยอมรับด้วยเหตุผลว่าพระพุทธเจ้าสอนพวกเราไว้ว่าการให้ ให้อภัยเนี่ยมันเป็นความให้ที่สุดยอด การที่รู้จักที่จะให้อภัยซึ่งกันและกันแต่ในกรณีนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเราต้องให้อภัยเฉพาะคนที่ รู้เท่าไม่ถึงการคนที่ ทำความผิดไปโดยพวกมากลากไปคนที่ไม่มีเจตนาที่จะทำหรือไม่ก็คนที่ทำเพราะความโง่เขลาเบาปัญญา แต่ เราเราจะไม่ให้อภัยกับคนที่มีเจตนาที่จะทำ แล้วก็ทำด้วยความหวังผลอย่างรุนแรงให้เกิดผลกระทบต่อประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชน ถ้าอย่างนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าไม่แยกแยะระหว่างดีชั่วน้ำคลำกับน้ำคลองน้ำใสกับน้ำเน่าแยกไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่ใช่เป็นวิธีปรองดอง มันจะทำให้น้ำใสก็กลายเป็นน้ำคลำไปหมดแล้วเราจะอยู่ร่วมกันอย่างไรมันก็จะลำบากเหมือนกันแต่ถ้ากฎหมายนั้นมันนำมาซึ่ง ซึ่งการให้ความบริสุทธิ์ยุติธรรมต่อบุคคลผู้ทำความผิดโดยไม่เจตนาทำความผิดโดยโง่เขลาเบาปัญญาทำความผิดโดยรู้เท่าไม่ถึงการและก็ทำความผิดโดยเพียงพล้ำประมาท ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าอโหสิกรรมให้อภัยซึ่งกันและกันมันจะได้ทำให้ชาติบ้านเมืองอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขและร่มเย็น แล้วก็อยากฝากบรรดา ท่านผู้กำลังคิดจะเคลื่อนไหวและกำลังเคลื่อนไหวว่า ยังไงยังไงเนี่ยคนทุกคนในประเทศนี้แผ่นดินนี้ก็คือคนไทยอ่ะถ้าคนไทยแต่คนไทยรบกันฆ่ากันมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดความ เอ่อคือไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์อะไรต่อแผ่นดินนี้แล้วมันก็น่าอับอายไปทั่วโลกเหมือนกัน ว่าคนไทยรบกับคนไทยด้วยกันเอง ดังนั้นก็อยากจะวิงวอนขอร้องว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ ทำหน้าที่ตามวิถีของรัฐธรรมนูญที่อนุญาตและมอบหมายให้ แล้วก็อย่าไปถึงขนาดเผาบ้านเผาเมืองหรือจองล้างจองผลาญหรือทำร้ายทำลายกันให้เป็นเหตุปัจจัยแล้วก็ฝากเสียงนี้ไปยังเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็มีเสียงเล่าลือมาเหมือนกันแม้แต่พวกตำรวจด้วยกันเองก็ยังมีมาคุยให้ฟังว่า เอ่อเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็เลือกปฏิบัติเหมือนกันที่จริงเสียงนี้มันก็ได้ยินมาสมัยก่อนนี้ตอน พรรคการเมืองอีกฝ่ายมาเป็นรัฐบาลก็เลือกปฏิบัติกับอีกฝ่ายมาเที่ยวนี้พรรคการเมืองอีกฝ่ายมาเป็นรัฐบาลก็เลือกปฏิบัติกับอีกฝ่าย ทำยังไงจะให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ยวางตัวเป็นกลางแล้วก็รักษาความเที่ยงธรรมบริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็คงไว้ซึ่งความ ชอบธรรมในการที่จะรักษากับบินบ้านกับบินเมืองและกฎหมายบ้านเมืองอย่างชัดเจนโดยไม่เลือกปฏิบัติระหว่างฝ่ายใดกับฝ่ายใด แต่ปฏิบัติให้ได้ทุกๆฝ่ายอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกัน สิ่งที่สังคมมันเดือดร้อนเสียหายแล้วมันทุรนทุรายหรือไม่ก็แตกแยกทุกวันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งมันก็มาจากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเหมือนกัน เราจะเห็นได้ตัวอย่างเช่นภาคใต้เป็นต้นเนี่ย ต้นเหตุชนวนแห่งไฟ การก่อการร้ายหรือไฟแห่งสงครามหรือไฟแห่งความวุ่นวายในภูมิภาคภาคใต้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มาจากการกระทำหนึ่งในหลากหลายนั้นก็คือเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ที่ทำ ทำโดยไม่ชอบธรรมหรือปฏิบัติโดยเลือกปฏิบัติ แล้วก็สุดท้ายก็เหมือนกับว่าทำให้เกิดก่อวอร์ดก่อชนวนขึ้น จนกระทั่งเดือดร้อนมาถึงวันนี้ ดังนั้นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเนี่ยอยากวิงวอนขอร้องว่าคุณจะไปทำหน้าที่ตอนนี้ พรบความมั่นคงออกมาแล้วเนี่ยขอให้ทำหน้าที่อย่างอย่างบริสุทธิ์ชอบธรรมและเที่ยงธรรมเพราะมีเสียงร่ำลือว่าช่วงที่เสื้อแดงชุมนุมก็เจ้าหน้าที่นี่ละหลวมปล่อยตามอำเภอน้ำใจแต่พอเสื้อสีหลากมาชุมนุมบ้างหน้ากากขาวมาชุมนุมบ้างสีเหลืองมาชุมนุมบ้าง ก็ ก็จำกัดจำเกียรจับผิดทุกกระบวนการแล้วก็หาวิธีที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรขัดขวางการชุมนุมแม้แต่วัดอ้อน้อยนี่ยังมีตำรวจส่งมา มาสืบเสาะว่าจะเป็นแหล่งซ่องสุมกองกำลังที่จะออกไปชุมนุมด้วยหรือเปล่าถึงขนาดต้องเรียกตำรวจมาตำหนิติว่าว่าคุณกำลังจะทำการเกินละเมิดต่อสิทธิและศักดิ์ของฉัน ต่ออาวาสต่อพระสงฆ์ต่อประชาชนในอาวาสก็คือคุณกำลังละเมิดสิทธิส่วนบุคคล โดยการปฏิบัติตนปฏิบัติการแบบชนิดที่เรียกว่าคุกคาม ความสงบสุข ดังนั้นก็ต้องเรียกมาเตือนแล้วก็ตำหนิไปแรงๆเหมือนกัน ดังนั้นณวันนี้เนี่ย ถ้าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองรักษาความบริสุทธิ์ยุติธรรมรักษากติกาโดยไม่เลือกปฏิบัติเนี่ยฉันเชื่อว่ามันก็จะหยุดยั้งความแตกแยกได้ในระดับหนึ่ง ดังนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็น ผลให้กฎหมายปรองดองเนี่ย ได้เป็นที่ยอมรับได้เหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันมุมกลับกันถ้าคุณเลือกปฏิบัติเนี่ยกฎหมายปรองดองมันก็จะต้องโดนต่อต้านไม่จบสิ้นเหมือนกันพูดอย่างนี้ก็ไม่ใช่หมายถึงว่าฉันอยากให้กฎหมายปรองดองมันออกมาอย่างเร็ว แต่อยากให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้กลับไปคิดว่ามั่นใจหรือเปล่าว่ากฎหมายปรองดองเนี่ยมันจะทำให้เกิดความปรองดองได้อย่างอย่างจริงจัง แล้วถ้าไม่ ใครจะเป็นคนรับผิดชอบแล้วก็ผู้ชุมนุมก็ต้องสำนึกถึง ถึงภารกรรมและหน้าที่และบทบาทที่ตัวเองมีแล้วก็รับผิดชอบต่อส่วนรวมและสิ่งแวดล้อมและประเทศชาติรวมทั้งต้องรับผิดชอบต่อกฎหมายที่ตรงตัวเองจะต้องปฏิบัติอย่าทำอะไรที่มันเกินเลยล้ำเส้นกฎหมาย แล้วก็ผู้บังคับใช้กฎหมายก็อย่าอย่าทำอะไรตามอำเภอน้ำใจอย่าเลือกปฏิบัติถ้าจะใช้กฎหมายกับนายกก็ต้องใช้กับนายขอนายคอนายงอด้วยอย่าเลือกใช้เฉพาะในกอแล้วในขอในคอในงอก็ไม่ใช้อย่างนี้ก็ถือว่าคุณกำลังทำให้เกิดความแตกแยกดังนั้นก็วันนี้ก็ต้องขออภัยที่ออกนอกลู่นอกทางในเรื่องวิถีแห่งธรรมไปสักนิดแต่นี่ก็คือธรรมะอย่างหนึ่งอ่ะพระผู้มีพระภาคเจ้าสอนว่าสัพเพสัพเพธัมมานัตตาติธรรมทั้งหลายทั้งปวง เอ่อมันไม่เที่ยงมันไม่มีตัวตนแล้วก็ธรรมทั้งหลายทั้งปวงสิ่งที่พูดมานี่มันก็เป็นธรรมทั้งหลายทั้งปวงเหมือนกันที่เราจะต้องศึกษาต้องเรียนรู้ต้องทำความเข้าใจเพื่อจะได้ไม่เพียงพล้ำไม่ตกเป็นทาสไม่อยู่ในอำนาจของการครอบงำของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเจริญธรรม